สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผม Khaio Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู PCX ปี 2023 นะครับตัวนี้ ครับและนี่ก็คือ PCX 160 นะครับ จะเป็นชื่อรุ่นว่า Midnight Race Edition นะครับผม ตัวนี้จะมีสีเดียวนะครับสำหรับรุ่น 160 ABS นะครับผม นี่ครับจะมีสีเดียวเลยครับจะเป็น สีดำน้ำเงินนะครับสติกเกอร์ นี่ครับโลโก้จะเป็นโลโก้สีทองนะครับทุกคนนะ จากนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับไฟหน้า LED แล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็น Full LED เลยนะครับทุกคนนะครับ ในส่วนของ ชุดล้อหน้านะครับนี่เหมือนกันนะครับสีเป็นสี น้ำตาลไหมนะครับจะเป็นขอบ14นะครับผมนะครับ ล้อหน้าจะเป็นขอบ14แล้วก็จะมีระบบในส่วนของระบบเบรกของ ABS นะครับโช้คหน้าก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะมีเว้านะครับทุกคน เป็นแบบ telescopic นะครับผม ปั๊มเบรกด้านหลังนะครับก็จะเป็น Nissin เหมือนกันนะครับทุกคน ครับนี่นะครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นแบบ ในส่วนของ รุ่นนี้นะครับน้ำหนักตัวรถนะครับจะอยู่ที่131กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของความสูงเบาะนะครับจากพื้นนะครับอยู่ที่76มิลนะครับ ถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านกลางตัวรถนะครับจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะจุน้ำมันได้ 8.1 ลิตรนะครับผมนี่นะครับถังน้ำมันนะครับผม อยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่วางนะครับเนี่ยครับ เราก็จะวางอยู่ประมาณนี้นะครับถ้า ตอนนี้ที่เราเติมน้ำมันนะครับ ตัวนี้จุน้ำมันได้อยู่ที่ 8.1 ลิตรนะครับผม ใต้เบาะนะครับผมเนี่ยเราเปิดดูใต้เบาะนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี กระจกนะครับแล้วก็จะมีตัวขาค้ำให้นะครับ จะมีค้ำนะครับผม แล้วก็จะเปิดไปด้านหน้าได้เลยนะครับผมตัวนี้จุใต้เบาะนะครับจุได้ประมาณ 30 ลิตรนะครับทุกคนนะฮะ กว้างใหญ่นะครับแล้วก็มีสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับดูความลึกของเบาะนะครับ นี่ครับทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับที่มาพร้อมกับสายชาร์จนะครับมีที่ชาร์จ แบตเตอรี่ให้นะครับจะเป็นแบบ Type C นะครับทุกคนนี่ฮะ จะเป็นตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะเป็น Type C แล้วด้านในก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับตรงนี้ก็ลึกอยู่เหมือนกันนะครับผม หน้าจอนะครับจะเป็นแบบ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผม นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับตอนนี้นะครับราคาตัว PCX 160 ค่าอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับทุกคนอันนี้ยังไม่รวมทะเบียนรวมโอนครับ 99,900 บาท นะครับ มาดูด้านหลังนะครับทุกคน ครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ ช่วงนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยนะครับที่ถูกลงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี3 ปี 36,000 กิโลเลยทีเดียวครับ จนหมดระยะรับประกันนะครับผมนี่ครับทุกคน โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับนี่มาที่ Honda BRY สาขาบุรีรัมย์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นบกสนะครับทุกคนเนี่ยครับอยู่หรือว่าอยู่ตรงข้ามร้านสยามชัย นะครับ นี่ครับเราก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝาก ลูกค้าทุกท่านที่สนใจรถจักรยานยนต์แนวครอบครัวนะครับผมก็มาติดต่อกันได้ที่ Honda BRY สาขาบุรีรัมย์ด่วนนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ